เปียครับเปียไอเปีย ไอเปีย ไอ
นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะนี่ไงล่ะ อ่ะเธอสีขนว่ะ
นี่เปียแน่นอนครับตัวนี้กด อุ้ยกดกดกด อืมเปียเปียปะ เอ้ย ใช้ได้
นี่ยังไงโอ้ตัวเต้น
เฮ้ย วัดซ้ำอย่างมันๆ ไอ้ขนเนี่ยวิ่งย้อน ขนไอ้เปียไว้ เปีย
สวัสดีครับผมวันนี้ มากันสองคน
<laughs>
หนี
หนีเซียนมา
เรียกว่าปุ๊บปั๊บนะครับแล้วเราก็ไม่ชวนด้วย
อืม
เออ
ให้เขาจัดการเรื่องส่วนตัวเข้าไป
มา มาเกาะลอยกันนะครับวันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะมีอะไรบ้างแต่ที่แน่ๆมีแห
แหลงไปแล้วล่ะ
นะครับ
<laughs>
เออ ไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับวันนี้เกาะลอย
อืม เดี๋ยวไปดูกัน
ถ้าไม่ดีเราก็อาจจะไปหมายอื่นแต่เดี๋ยวค่อยไปตามดูกันนะครับ
ค่อยว่ากันลองตรงนี้ก่อน
ค่อยว่ากัน เดี๋ยวลองนี้ก่อนเดี๋ยวตกหมึกก่อน เช้าสักแป๊บนะครับถ้าไม่ดีก็ไปตกปลาเหมือนเดิม ตามสูตรแต่จานเขาตกปลาเลยวันนี้
ตามสูตร เอามาคันเดียว
สายปลา
เอามาคันเดียวเลย
เราก็ตกหมึกอย่างเดิม หาหาของกินอ่ะ
หากับข้าวหากับข้าว
ของของสนุกเอาไว้ที่หลัง
ใช่
หาข้าวก่อน โอเคเดี๋ยวเจอกันครับที่ปลายสะพาน
หากับข้าว ดูให้เผื่อมีหมึกเดี๋ยววัวเอาโย
โอ้น้ำสวย
จิ๋วๆมาตกบ้าง นะ
น้ำสวยดีจริงๆ
รถใสดีด้วยใสจริง
อืม
เฮ้ยแต่ไม่ใสมากว่ะ ใสกำลังดี
ดู
ไหนลองบอกโต้ชัดเลย
ดูแนวเชือกอยู่ใจเย็น <laughs> เดี๋ยวตีไปติดเชือกฮาเลย สองร้อยห้าสิบอีก
เดือดร้อนพี่แหม่ม <laughs> นะ
เออ ต้องไปดิ้นรนหาซื้อโยอีก
เดือดร้อนพี่แหม่มเลยครับตรงนี้
โอ้ อะไรเนี่ย ปลาได้ตัว
มีตามไหมจ๊ะ เดี๋ยวมาลองตกปลาดูนะครับ ใช้เป็นหัว หนึ่งจุดห้า กรัมก่อน
ถ่ายรูปร้อยเดียว
เฮ้ย
มาแล้ว
อุ้ย ของก็ดีจริง
โอ้ย สุดจริง ไม่น่าแวะถ่ายรูปเลย มีเพื่อนไหมมี ตึงเลยอ่ะ
อุ้ย ของเขาดีจริง
เขาดีจริง
<laughs>
สุดจริง
อุ้ย ตัวใหญ่ ตัวเบ้อเร่อเลย โอ้ น้าโจ๊กได้แล้วนะครับ ตัวใหญ่เลย โอ้
โอ้ใหญ่ใหญ่
เต้นมัน เต้นมันเลย
โอ้ย ไซส์นี้ก็มันนี่ โอ้ย ตัวโคตรสวยอ่ะ
สวยมาก
เออ เออ ฝ่ามือเลยอ่ะ
นี่สะพานใหม่ ต้องใหญ่กว่านี้
สะพานใหม่ต้องฝาหม้อ สองแล้วอ่ะ
โดน
โดนบ้างนะครับ ปลาได้ตัว
ปลาอะไรครับ
ฮะ อ๋อคงเข้าเหรอ กุ้งสุกกุ้งเป็นเหรอ กุ้งเป็น
อุ้ย มาอีกแล้ว โอ้โห ตายแล้ว <laughs>
ตามเฉยเลย
ของจริง
โอ้ย อะไรเนี่ย
แล้วเว้ยหนีไปก่อนดีกว่าวะ
ตามเฉยเลย
อะไรครับเนี่ย
ไปสวย
สามไปแล้ว โอ้ย หลุด อื้อหือ
ไปสวย
อุ้ยไฟสวยเลยเหมือนตัวแรกเลย
ไปสวยใช่ครับไปสวยเลยโหถ้าหลุดทันได้จบแล้ว
โอ้
รออีกนานเลย
หลุดทั้งวันเลยทีนี้
โอเคนะครับ ตอนนี้เรายังไม่ได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอันกันเลย <laughs> จาน
กินข้าวก่อนแล้วกัน
เกาะลอยเขาจะมีแบบ คนมาขายข้าวนะครับ ยี่สิบบาทเนี่ย มีไข่ดาว โคตรแจ่มอะ ยี่สิบบาทก็
คุ้มมาก
ปลาไม่กินคนก็ต้องกินก่อนนะนะ โอเค เดี๋ยวกินเสร็จแล้ว เดี๋ยวรอน้ำขยับค่อยลุยกันใหม่นะครับ
ผักเติมมันรัง
<laughs> เติมพลังสักแป๊บ ตอนนี้ก็ประมาณเก้าโมงแล้ว
แต่แต่มันตามมาจากข้างนอกอะ
ดูสเต็ปอาจารย์ต่ายกันหน่อยนะครับ วันนี้เป็นไงครับ
เงียบเหมือนเดิม
เงียบเหมือนเดิม
ปลาไม่มี
สงสัยไม่หมานว่ะคันเนี้ย เออ ปลาตามแล้วปลาไม่กัด <laughs>
ปลาไม่มีด้วย
แย่แย่
หายากจัด เหนื่อยอ่ะวันนี้เหนื่อยเหนื่อยแยะทำไมไม่มาเหมือนคนอื่นเขาหมานจังเลย
<laughs> เออ อืมเดี๋ยวรอน้ำขยาบน้ำตายอยู่
มัน
ใจเย็น นี่ จานตาย
เออ รอดแล้วครับนี่ปลาตัวแรกตอน เกือบจะเที่ยงนะโอ้โห สีขนมาแล้วหนึ่งตัวไม่ได้กดถ่ายด้วย เอาเป็นอันว่ารอดแล้วนะ
โอเคครับเออ แห้วเป็นที่เรียบร้อย วันนี้ เดี๋ยวไปกินข้าวแล้วเดี๋ยวไปต่อแหลมแท่งกันสักพักหนึ่งนะ
รอดเว้ย
เออจานต่ายรอดนะครับแล้วก็ไม่มีช็อตได้ปลาด้วย
โอ้โหกินปุ๊บขึ้นปั๊บ
เออเรื่องเลย โอเคเดี๋ยวเจอกันแหลมแท่นครับ โอเคครับผมเรามาแหลมแท่นกันแล้ว ดูลมเนี่ย
ตึงเปี้ยเปี้ยน่ะมีใครตกอยู่น่ะ
จะรอดไหมเนี่ยผมวันนี้
เฮ้ยรอดอยู่ฝั่งในไม่ต้องดีดิวะ
เดี๋ยว ลงไปลองกันดูนะครับ
เดี๋ยวให้อาจารย์ดูเป็นรองก่อน
เดี๋ยว จานต่ายเขาไปเข้าห้องน้ำเราก็ลงไปลุยก่อนเลยใครตกอยู่ไม่รู้นะครับ เออลมโอ้โหตึงตึง ตึงเปรี้ย เรามาลองตรงนี้โอ้โหปลาเหยื่อเยอะมาก น่าจะมีตัวนะ หวังว่า ปลาเหยื่อเพียบเลยอ่ะ น้ำก็ยังโอเคอยู่นะครับ สีดี ใสเลยค่อนข้างใส
เปียครับเปียไอเปีย ไอเปีย ไอ หมันแล้วครับ เอ้ยไปหลงทำอะไรอยู่ เกาะลอยวะเนี่ย เอ้ยเอาหมดแล้วนะ เออไมโคร เอสดับเอสดับ
อ่านเป็นไงครับเนี่ยอาจารย์ตูนดูดูดู <laughs> ตอนนี้จารย์ตูนยังไม่โดนเลยนะครับ เอ้ย นี่บอกแล้วเว้ยวันนี้ปลากิน
<laughs>
ว่าแล้วเห็นมันตามปุ๊บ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 ไอ้เหี้ยไม่รอดโดนเขาให้
นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะนี่ไงล่ะ อ่ะโธ่สีขนว่ะ นี่
เฮ้ย
นี่เป็นยังไง
เฮ้ย
รู้ยัง
โอ้โหนี่ห้าโมงเย็นว่ากัน
รู้หรือยัง รู้หรือยังครับ
รู้หรือยัง
โอ้โห
ใช้ได้ใช้ได้
หาว่าผมตกไม่เป็นจานตายนะ ร้ายกาจ หาว่าผมตกไม่เป็น
แล้วแล้ว
เออเดี๋ยวถ่ายรูปหน่อย
ถ่ายรูปมาเดี๋ยวถ่ายรูปหน่อยเอาไปพวกกินปลา นี่หัวจิ๊กน่าจะเข้าทางกว่า หัวจิ๊กน่าจะเข้าทางกว่าไอ้พวกนี้มาก มันโดดง่าย เออวันนี้ลอกลั่น
ไม่เกี่ยวหรอก
มันโคตรเดือดอ่ะ
เยอะมาก โอ้ยขนทั้งนั้นเลยดีกว่า
แต่ได้เปียเฉยเลย
เออ กูเข้าเหลี่ยมนี้ดีกว่าเว้ย เดี๋ยวคนก็เดินมาเฮ้ยโดนอีกแล้วเหรอโอ้โห เอาเรื่องว่ะ
โอ้โหโคตรเอาเรื่องอะครับผม เอาสอง
จานต่ายได้อีกแล้วนะครับ
<laughs> นี่ผมได้อีกแล้วนะครับผม ผมรอดอีกแล้ววันนี้
โอ้ยได้ปลากับข้าวแล้วครับวันนี้
เออสองชั่วโมงว่ากันวันนี้
แห มไปมือแตกอยู่เกาะลอยให้ตายเถอะ
ไปอยู่เกาะลอยทำไม
คลื่นลมแรงอย่างนี้นะครับ แต่ปลาเดือดอยู่
มันย้อนมันเลยเว้ย
ตัวสวยเลย
เออ แม่งย้อนมันเลย อ้าวสามตัว <laughs>
ข้างนอกก็กินดี
เดียวเว้ย เดียวเว้ย ก็อยู่ไม่ได้ดิ
นี่ได้แล้วครับเปีย เฮ้ยหลุดพอดี ชวบ นี่นะครับโอ้โห รอดแล้วรอดแล้ว ต้องเบรกหวานๆหน่อยครับปลาไม่ค่อยวิ่งเลย มันก็มันก็ไม่เล็กนะ แต่มันไม่วิ่งว่ะ ได้นะครับสนขนตัวเปียตัว แหมนึกว่าจะกลับบ้านมือเปล่าซะแล้ว
โดนอีกแล้วครับนี่เขาเอาเกะกะผมไปเจิมให้ โอ้โห้
โอ ยสู้จังเลย
ใช้ได้ใช้ได้
นี่มันตกไซส์นี่ไซส์ขวดนมอะไร
ได้ขวดนมมันมันผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยครับ <laughs>
ที่คีบก็ไม่ดี
ซื้อใหม่
เดี๋ยวต้องไปถอยใหม่ซะแล้ว
ลาพาร่าเนี่ยดีอยู่
จ้ว
โอเค
อืมตึ้งตึ้ง พอเดียวนี้ก็เนียนใช้ได้ดี
เนียน เสียงมันก็ดังสุดแล้ว แอล ที อ่ะ
เท่านั้นเลยตอนนี้
อืม โหแต่คันนี้มันดีจริง ทำไมไม่มีใครเล่นวะ
ไม่มีใครเล่นเออแบงค์เลียวสวย
เออ
แต่โจ้ยังบอกงานดีอืม
เซน เออจานตูนอีกแล้วครับนี่
เปีย เปียแน่นอน
โอ้ยสายดี มี
ผมตกปลาไซ บอกแล้ว
ผมตกปลาขวดนมมาดีอย่างเงี้ย
เฮ้ยโหตัวนี้ใหญ่เว้ย
ใหญ่ให้ได้เลย
ตัวนี้ใหญ่สุดเลย
มีคลิปอ่านี่
มอบของใคร โอ
ปล่อยดีก้ว่า
เอ้ย
ดูดิ เล็กไปเปล่าอ่ะ
เปียน้อย
ปล่อยแล้วตัวนี้
อ่าแล้วแต่ปล่อยก็ได้
เราไม่เอาครับมันเล็กเกิน ดูดิมันยังไม่โตเลยจะไม่ปล่อยขวดนมเลยเนี่ย
<laughs>
ปล่อยครับตัวนี้
ปล่อยไหมเออ
ให้ไปโตก่อน
เออ
<laughs> ขน
นี่โดนครับ สีขนเหรอ
เปียหน่อย
เปียน้อย เปียน้อยอีกแล้ว
เออ
เอ
ปล่อยตั้วที่สอง
ยเปียขวดนม
ดูดิ
เออเล็กจัดเลยปล่อยไปปล่อยไป
ปล่อยปล่อยปล่อย
เราไม่เอาเยอะหรอกครับ
มันนี่มันก็เล็กเกินเอา
เราไซส์พอกิน
เอาไซส์ที่มันแบบว่าเออ ไป
เปียน้อย
อีกแล้วเหรอขวดนมอีกแล้วเหรอเฮ้ยขวดได้ได้ได้
เอ้ยใช้ได้ เฮ้ยมีพ่วงเลยว่ะเอ้ารีบยกเนี่ย
แน่ฉันรอดอีกแล้ว <laughs> หมานครับวันนี้
ไหวไหม
เฮ้จานตูเขาเอาอีกแล้วนะครับ
โอ้แตกถุงแตก
<laughs> เขาจะหมานไปไหนครับเนี่ย
ชงแล้วเฮ้ยปิ้นอีก
เดี๋ยวแม่งดิ้นล่วงน้ำอีกกูว่าแล้ว
อ้าวหล่น
อดกิน
เออเราไปลองดิ ตอนนี้ก็ได้ไปห้าตัว จริงๆเมื่อกี้หกแหละ จะใส่ถุงแล้วหล่นน้ำ อืมดูด อืม อืม เปียอีกแล้ว โอ้ตัวนี้ตึงเว้ย ตัวนี้ตึง ตัวนี้ตึงตัวนี้ตึง ตัวนี้ใหญ่เลยสายเกาะลอย นี่ครับโอ้โหตีตื้นอาจารย์ตาย ตอนนี้เราสี่ตัวเท่ากันแล้วแต่เมื่อกี้หล่นไปถือว่าสามสี่แล้วกัน นี่ หัวจิก หนึ่งจุดห้า กรัมนะครับ เป็นไดว่า หนึ่งจุดห้า กรัมครับ เหยื่อก็เป็นไดว่าเหมือนกัน สีใส เพราะว่าน้ำใสนะครับ โอ้นี่มีรอยพี่เป้าแงบไปด้วยเว้ย <laughs> มีรอยพี่เป้าสายันด้วยวะ เลยอ่ะไอ้หัน
<laughs> มาอีกแล้วครับผม อ๋อครับ คลิปดีๆด้วยครับ
ที่คิวก็ไม่ค่อยจะดีครับหล่นน้ำไปสามตัวแล้ว
<laughs> ไงออกไม่ออก เอา
อ๋อ
ใส่
ต๊อกเขาให้ <laughs> เฮ้ยวิ่งดีเว้ยไอ้ขนนี่หว่า ตัวสวยตัวสวย
เนี่ยเขาได้อีกแล้วนะครับ
ไอ้ขนไอ้ขน ไอ้ขนไอ้ขน
โอ้โห ตัวใหญ่ด้วย
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
ใช้ได้ใช้ได้
สวย
คีบดีๆด้วยครับ
เงี้ยเขาให้
เก็บ
มาก
เต็มถุงครับผม
เออตอนนี้ได้ไปสิบกว่าตัวแล้วนะครับ
โหลนึงแล้ว
โหลหนึ่งแล้ว หล่นน้ำไปอีก
หล่นอีกสาม
หล่นน้ำอีกสามจริงๆต้องสิบห้าแล้วนะ ที่คีบผมไม่ค่อยดีแล้วปลามันลื่นหล่นน้ำหมด แหมเจิมคันได้คุ้มแล้ว
วันนี้ถือว่าสำเร็จทั้งคู่
ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ
อ
เฮ้ย โดนอีกแล้ว
ี
ปล่อยไว้เฉย เดี๋ยวก็ซ้ำดุจะตาย
แม่งต่อ
<laughs> ตัวเล็กอะดิ ตึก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 
อืม วัดไม่ติดด้วย โอ้ยโอ้โหโหนี่หว่า
ไอ้ขนนะ
ตัวใหญ่ด้วย
นะ
พอให้ได้หายากหน่อยนะ ถ้าได้ไม่ได้เลยเนี่ยอยากหนักกว่าเดิมอีก
<laughs> โอ้ย
ใช่
เอ้ย นี่แน่เอ้ย ทำไมย้อนวะ ทำไมย้อนเนี่ย
เที่ยว
เปีย
มีพวกไหม
โอ้ไม่สู้เลยอ่ะ ไอ้หำ
มาอีกแล้วครับผมอ่าครับ
ปั๊บ
คีบดีๆด้วยครับ
ทีคิวก็ไม่ค่อยจะดีครับ หล่นน้ำไปสามตัวแล้ว
ไงออกไม่ออกอ่า
อ๋อ
บาย
ปั๊บ เข้าให้ไป ย้ายเหลี่ยมครับ ไม่กินแล้วหลุมนี้ ย้ายเหลี่ยมกันสักหน่อย ฮะ ฮะ เออ ก็เหลี่ยมทางนี้แหละ ไปไหนอ่ะ อ๋อ มันออกข้างนอก
เทียบเลยเนี่ยหัวเนี่ยดูดิ
ก็ล่อหัวนี่แหละ เอา เอาทางไหน จะซ้ายหรือจะขวา
ตรงไหนอะมาตรงไหนเอาตรงนี้ก็ได้ยืนแล้ว ไม่นั่งแล้วเดี๋ยวสิบสิบห้านาทีสิบหกหกหกสี่โมงครึ่งไปสี่โมงกว่าๆก็ไปเออเอาปลามาส่งหน่อยเฮ็ดขาดเนี่ยหนักนะเนี่ย
ไม่ขาดหรอก หยดติ๋ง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  <laughs> หยดติ๋ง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 โอ้นี่ไงแวบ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 เลย
ดึง
นี่ไง นี่ไง
ก็กูจะหย่อน
นี่ไงโหกัดเลย
เจอมุมมันแล้วครับผม
เจอเหลี่ยมแล้ว
บอกแล้วมันจะอยู่แถวนี้แหละ
โอ้กัดเลยอ่ะ
โหแล้ว ก็เป็นรุ่งมาแก่ รุ่งกันขึ้นมาจากรู
น้ำพุน้ำพุ
อืม เอ๊ะดูดดูดดูด ดูดด้วย
เหลี่ยมนี้แหละเหลี่ยมนี้
ฮะ นี่ไงโดดอยู่เนี่ย โหตัวใหญ่เว้ย โอ้ยตัวเริ่มเลย จานตูนเอาไซส์สวยอีกแล้วครับผม
อย่าเด้ออย่าเด้อ อย่าเด้อ นี่อ่ะ โอ้ เดือดวะ
เดือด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 
เออถ่ายรูปกันหน่อย
ปลาครู่ครับปลาครู่
เปิดเบรก
ขอให้มีปลาอย่างเดียวอ่ะ โอ้โห ขวดนมเลยครับ โอ้โหน่ารักจังเลยอ่ะ
แล้วกูวัดไม่ค่อยติดไอ้เหี้ย
โอ้ยตัวนี้น่ารักมากเลยอ่ะ เปียน้อยครับ เดี๋ยวตัวนี้เราจะปล่อยไปนะครับ
เล็กจัดเลย
เล็กมาก
เล็กกว่าอีกสองตัวที่ปล่อยอีก
ดูดิ เนี่ยสองนิ้วอะครับ
โอเคนะครับวันนี้ก็ ถุงแตกเลย
ประสบความสำเร็จนะครับ
ประสบความสำเร็จนะครับกับหมายครูโถ่เอ้ยไปเกาะลอยตั้งนาน
ประมาณยี่ยี่สิบกว่าตัว โลอ่ะโลกว่าแน่
ใช่คันสองคันนี้ได้ถูกเจิมอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ
อ่าหมานทั้งคู่นะครับ
เทลวอล์กอาจิสกับ ไดว่าแกกับวิจิน
ผัดกันเจิม <laughs> โอเค
อ่า ไปครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
เจอคลิปหน้า
subscribe เราด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า ถุงแตก <laughs> สองคนก็เลยสองคนแหละ